ให้บีก็มาเก็บไล่ตามเลยพวกเนี้ย
พอพอเก็บแล้วก็เอาไม้ค้ำมาคืน
<laughs>
อย่างของเราเนี่ย เราพร้อมเราเตรียมตั้งแต่เริ่มทำใบจนข้างใบแรกเลยใบสองแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตลอด
อืมแล้วทางดินล่ะครับทางดินเป็นไงบ้าง
ทางดินตอนนี้ทางดินผมก็จะจะใช้ปุ๋ยของ
เราดูแลยังไงบ้าง
พี เอส เค แล้วจะผมจะเน้นแคปซูลครับเอาแคปซูลผสมประมาณยี่สิบแคปซูลต่อน้ำพันลิตรแล้วก็ฉีดลงดิน
อืม อ๋อฉีด
ผสมครับผมเรามันจะทำให้รากของเราเนี่ยโอเคครับสมบูรณ์
ใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่ว่าฉีดพ่นลงดิน
นี่ผมใช้เรื่องตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มทำใบเลยครับผม
ตั้ง อ๋อตอนเริ่มทำใบเนี่ยทำให้ระบบรากเดินดีเนาะ
ครับผม ครับผม
หรือหรือ
การใบการแตกใบก็จะพร้อมกันด้วยครับผม
อ๋อเนาะ
มันจะช่วยให้ละให้ดินเราเหมือนดินเราสมบูรณ์นะครับ
คือรากเยอะก็ดูดอาหารได้เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อืม ดูดอาหารได้เยอะความสมบูรณ์ของต้นลำไยของเราก็มีความสมบูรณ์มาก
ใช่ครับผมมันจะมีความสมบูรณ์แล้วก็อีกอย่างปัญหาเกี่ยวกับพวก
มากขึ้น
น้ำท่าอย่างเงี้ยเราจะมีปัญหาตรงนี้ว่าเออเราไม่จำเป็นต้องลดมากเท่าไหร่แต่พอตัวนี้มันจะช่วยยืดหยุ่นได้ครับผม
อ๋อ
การให้น้ำการอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะครับ
ครับคือต่อให้มีน้ำลดน้ำไม่เยอะ
ขาดน้ำ ครับ
เขาก็อยู่ได้
เขาก็อยู่ได้เขาทนแรงได้ด้วย
เออ เออปรับสภาพอากาศได้เนาะทนต่อ
ปรับสภาพอากาศได้ดีกว่าครับผม
ภาวะขาดน้ำได้
ครับใช่ครับมันถ้าเหมือนเราใช้ปุ๋ยพวกเคมีมากเกินไปเนี่ยเจอน้ำขาดนิดหน่อยมันจะมีอาการลำไยเราจะมีอาการเหมือนว่า
สลดแล้ว
สลดเฉา
เอ่ออาการสลดเฉาเหลือง
ครับเหลืองใช่ประมาณนั้นครับผม
อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยเนาะตัวช่วยดีๆนะมีส่วนสำคัญมากๆเลยเนาะกับการทำสวนณปัจจุบันนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะ อ่ะต้องสู้กับภาวะ
ใช่
อากาศอะไรต่างๆเนาะ